อย่างนั้นเตอ
แม่ ป้าโทษความคุยพลังสันเงินสองสามแสนฝากธนาคาร
เอาแม่งก็หลังของคุยดีอ่ะ
เอ้ยมึงบ่ทอกูดอก
ไม่หยังไม่หยัง
เมื่อนี้กูก็จะไปธนาคารคือกัน
ไปหยัง
ภาษามึงอย่างเงินสองสามแสนแต่ใบหน้ากับใบเยี่ยนกูอยู่ในธนาคารกูยังบ่ฝาก
เออ
นะมันจะมาคุยทำไมวะ
โอปา
มันเต็มบาทนี่ว่าหลวงพ่อมาบอกว่าเขาแรกน่ะนะ
บอกมาจากไหน
สวัสดีค่ะบอสโจ
โอ้โห
แต่มาอยู่ในอยู่ในโทรศัพท์คือบ่เท่าปานนี่เอา
ปา บอสโจจะเด็ดจะมาโอ้ในในยูทูบคือมาเถ่าป่านนี้วะ โอ้มาเด้อขวัญเอ้ยได้หอดตีบน้ำเขาบาดเหนียว เจ้าน่ะละจะสิไปแยกขาพาย
ฮะ
เจ้าหลัง
เอิ้นคอยกี่
เนี่ย
จ้า
มันเป็นบอสโจ
ไผ่
พ่อใหญ่ยุทธ
โอเคสวัสดีค่ะคุณพ่อยุทธ
อ่า
ปาด
มึงไปได้ใส่มาใส่จอมหัวมึงอะนะ
เอานี่แหละเอายุขางวัด ไม่ใช่ถึงแล้วนั่งยุขางธาตุดิ
ฟ้า อ่า
บ่ได้เอาของวัดนี่ข่อยพวกเป็นคนเอาของวัด
เออ
แล้วเอาข่อยข่อยเอายุรอธาตุแล้วต่อ ไม่ใช่ให้ข่อยไปใส่ไซเดอร์แล้วก็ยิ้มใส่ข่อย
ฝาโกดนี่นะ อ่ามึงก็ยังได้เล่นจะได้ไหมเอาเอมมี่มาลูกมากิจกรรมมีมากมายวันนี้ ของแจกของแถมมากมายเลย บนเวที
โอ้เอมี่
ได้ได้
เอา
เดี๋ยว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  ผีมึงเอ้ย
ยัง
สงสัยมันจะมาจากบ้านเกาะใหญ่หนัก
โอ้ย คนอย่างนั้นมันคือรถแก่แก็บนี่หลายยกมือขึ้นกันนะละ อุ้ยมันนี่ละเพื่อกูที่เศร้ากินต้มอึ่งนั่นน่ะ
เออกูก็ไม่อยากขึ้นกันละ
โอ้
ได้
ถ้าเปิดอันนี้วัดกูเบิ่งทั้งหลังตัว
ปาที่หอดปากไข่สาออกมา
กูว่ามันไทยบ้านเกาะพันซ่า เฮ้ย อยู่มาสามเดือนกูเพิ่งจะรู้ว่ามันเป็นคนพิการ
พิการยังไง
ตูดมันมีสองซีก
นี่หอดไข่คุณแล้ว
ตายมันก็มีแต่ผู้บึกบึกแต่สิเล่นเกมไม่ได้ปะเนี่ยเอาในเวลานี้นะครับเราจะเล่นเกมบอกใบ้ทายคำใครจะเล่นก่อนสองทีมนี่ไหม
เสียสละให้ฝั่งนั้นเล่นก่อนเลยค่ะดูแล้ว
นะ
ไม่ค่อยจะมีสมองเท่าไหร่
เป็นเกมบอกใบ้ทายคำ
มึงอย่าว่ากูไม่มีสมองนะ
เออ
กูนี่แหละสมองเยอะที่สุด
บ่มี เอาคือว่าเจ้าของสมองไหล
ตอนเช้ามาเนี่ยออกคอตาพุ่นได้กู
ว่าว่า
อืม
ไม่ขี่ตาเลย
ขี้ตากี่ ว่า
เอาใจสิมึงไปนั่งกูที่เป็นใบให้ไป
เอาจังเลย บ้า
โอ้ยจะเป็นคนกับบ่คืออยู่ยักษ์สิมันเป็นใบ
เอาให้กูทายก่อนก็ได้
อ่ะไปเป็นคนก็บอก
สิบวินาที ทายให้ถูกนะครับ
จ้า
เกมเริ่ม
นี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อย่าง
ทางนี้มันหลายโพด
ไม่อย่าง
กูสิหนีผู้หนึง
เอาสิมัน
อ๋อ
เอา
ไปไหนที่บ้านอินไต
เอาขึ้นมาสิไปยักษ์ใดกับไปเอารถมาดิแม่
เป็นเฝ้าก็ขึ้นมาเผา
โอเค
เอาอีบ้านขิงกระชายไทยกูทอด
เอาต่อเอาต่อ
สิบวินาทีเกมเริ่มครับ
ไม่ยังอ่ะ
บอด
ฮะ
มึงเบิกกูเด้อ
อ่ะ
อะไรมีสี่ขา
คนเล่นไพ่ ถูกไหม
มันบ่แม่นคนเล่นไพ่อะไรมีสี่ขา
เก้าอี้นี่
มันบ่แม่นเอ้ยมันเป็นฉัดเป็นฉาบ
เป็นสัตว์
เออ
อ่าตุ๊กแก
ใกล้แล้วใกล้แล้วใหญ่กว่าตุ๊กแกตัวดำดำมีสี่ขา
อ๋อ ควาย ควาย
หมดเวลา
ควาย นั่นถูกไหม ควาย
มึงเอาอย่างกับกูบ่
ควาย
กูยืนขึ้นมาด่ากูควายอะไรฉันนะ
กูจะมาด่ามึงยังไงตัวดำๆสี่ขากูตอบควาย
พิษกันละบัด
ตามาเมื่อนบ่เนี่ย
ได้อ่ะ
อุ้ย
ตา
ช้าง
เออ
ทำไมมึงไม่ทำงวงให้กูเนี่ย
กูว่าจังสี่มันก็ว่าไม่โค้งคือเก่าอะล่ะ
เห็นว่าจะคือกูถือโกงกับเขา
ไปว่าโอ้ยสบับปึกไข่ปึกขันอะไรมีสี่ขาปะวะคนเล่นไพ่ปะวะ โอ้ยแต่ปะตะข้ามมันกูเล่นแต่ละสิบขากูเด้อ
อย่ามายอเย้ยกูได้อีบันหน้า
โอ้ยปึกกับปึกโพดปึกโพ
สิบวินาทีเกมเริ่มครับ
มา โอ้ ว้า ง่ายนิดเดียวเธอ เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของคนเรา
เอาไปจะวะ
อ่ะมึงฟังดีๆฮะดำดำยาวยาวๆปลายแหลมแหลมมีขน
คือต้น
คอควาย
คือต้นและคอควาย
อ่ะ
ดำดำยาวๆไปแหลมแหลมมีขน
อ่ะ
กูหูจักกูหูจักแล้ว
นั่นล่ะเขาชนะอยู่แล้ว
เมื่อวานกูอมอยู่
ไว้ ดำดำยาวยาวมีขน
เสียกเสียก
ไว้
หมดเวลา
สมน้ำหน้า
โคย
อือ
โคยดำดำยาวๆเสียกออกอมเลย
โอ้ย พวกนี้ฮะน่ะ
สเอา
นั่น
ดำดำยาวๆว้า
ฮะ
เออ
บ้านแมวผ้าอมคิวตี
จะมันปึกเหลือให้
โอ้
แน่มอน
ไปมึงอีบ้านบูไฟ
ให้ใครตอบเด้อบาท
ไปอีหัวผู้
คุณยาย
ไป จ๋า
นะ
สมองมีไหม